สบายดีสบายดีประสุคู่ทุกคนเด้อมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องไปตำบักหุ่งสู่หมู่กินเพราะว่าหมู่เฮาอั่นพารถล้มเยอะตำบักหุ่งแต่เฮาสิไปตำสู่หมู่กินเนาะก่อนอื่นเฮาก็สิไปเอาบักหุ่งอยู่นาก่อนไปกับน้องนิวนี่อัดประตูก่อนอย่าอีเมหายอืมนี่ไปกับน้องนิวน้องนิวพาไปหมู่ก็อยู่บ้านนาเด้อพุ่นละบ้านเดียวกันกับน้องนิวสิ่งกันเลยนี่พี่น้องเฮาได้ข้าวปุ้นนำเฮาสิเอาไปสู่หมู่กินนำเอาไปสู่หมู่กินนำข้าวปุ้นนี่ก็หลายถุงเติบอีเมเอามานี่เฮากำลังออกไปเอามะฮุงอยู่อันหน้าเฮาเนาะพี่น้องอันนี้ก็จะแม่นทางเข้าตลาดนี่สิมีห้องแถวหลายๆเลยมาให้เสาคนเห็นหานเต็มเลยนี่เนาะอยู่เฮิร์นหน้าเฮานั่นเองมะฮุงนะไปเบิ่งน้องแพนเค้กได้รู้เลยนี่ฮอดแล้วนี่อันนี้จะแม่นเฮิร์นหน้าของเราเองเนาะเฮิร์นอยู่เนาะพี่อยู่หน้าพี่เอิ้นว่าเฮิร์นหน้าเลยเฮ็ดหน้าอยู่พี่นี่พี่น้องก็เคยเห็นอยู่เนาะ <laughs> อ้าพี่น้องแลนมาลัดแล้วนะโอ้ยเนาะอ้าสองแบบแล้วลูกได้ลูกเลยฮะอืมเบิ่งในความคิดฮอดแม่นะ <laughs> ไปพาแม่ไปบังลูกไว้พาไปอีดีได้นะใส่ลูกลูกนะลูกลูกอยู่เซอร์อ่าลูกน้องเป็นเค้กบอกสิมุดเข้าไปอุ้มกันแม่อุ้มด้วยนะลูกเพิ่นพามาเบิ่งลูกได้พี่น้องเลยพามาเบิ่งลูกเพิ่นอ๋อตัวด่างทั้งเบิดเกยตะแพงว่าพี่น้องเอ้ยน่ะนางแพนเค้กเพิ่นพามาเบิ่งลูกมาแค่นี้อืมงามเด้งามคือแม่เลยอืมเอาพี่ยักษ์มาแต่งลูกเค้ก
บ่แม่นี้มานะ
นี่ตะแพงบ่เค้ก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 ยังกะลูกนะเออก่อนลูกไว้อะลูกนี่เนาะพี่น้องเขาก็สิเกิดมาเกิดน้องแพนเค้กนี่ป่าทอดนี่เขาเกิดเพื่อนอาสีกินแบบข้าวปั้นแล้วก็ปั้นให้คือคนนี่แหละแล้วก็ป้อนสุกินเพิ่นเคยกินแต่น้อยอ่านจิบข้าวกันเด้ออ่านจิบข้าวอันนี้พ่อบ่เนาะน้องแพนเค้กนี่ฝรั่งก็กินข้าวเยอะเดี๋ยวป้อนเพื่อนมาแต่งลูกพี่น้องเลยลูกมันมาหลายๆมาแต่งลูกแม่ไม่เนาะเค้กเค้ก
ท่านได้เวินตาซ้ำ
เต่งลูกให้หยัง นิว มันเต่งลูกอีเข็งนะ พี่น้องพี่น้องเขาสิไปหาแบบมะฮุงนี่นะกกปลาเขาปลูกแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะตายไปแล้ว มันสุกไปแล้วยังยังน้อยนึงมาดิบแต่ยังดำกกสองกกนี่เขาเจ้าหลายเติบ นี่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 ว่าพี่มาเบิ่งกล้วยพี่ กล้วยงาว กล้วยเป็นไงนี่มันกกพี่น้องจะได้เอาไม้ค้ำไว้
นางแห้งจะลมบ่
ความใหญ่ ได้กินผู้ปีโกยอยู่นี่นะ สุกแล้วบ่ เอ้ยเนี่ยบอลพุนก็มีกล้วยงาว ปลาเขาปลูกอยู่เนี่ย
มันจะลม
ปลาน้ำให้กันเลย ปลาลมเย็นค่ะกะลีมื้อนี้นะ แบบอากาศเย็นพอดีอยู่ ลมค่ะ มาแข่งก็มี มีครบทุกอย่างมาค่ะ เอามานี่มานี่ เอานี่เนาะ
อืม
เอามาพักกลับกัน
มีอยู่
นี่น้องหงน้อยใหญ่อยู่ แต่โซลามันจะสุกไปแหละปะเอามานี่แล้วปะกินหลายคน เยอะ ทางอยู่บ้านนาเดอพี่น้องทางไปบ้านนาเดอเพิ่นเฮ็ดแปลงทางใหม่หั่นน่ะ ยะได้ตอนนี้ก็ได้มาแวะเอาเครื่องอยู่เฮิรนนิวก่อนเนาะ เครื่องปรุงตำมะฮุ่งบ่หรืออิหยังค่ะเราก็สิมาเก็บเอาแล้วก็ผักนำ สิไปเก็บผักอยู่ชานนิวอะจะมีผักหยังแหละผักขิงบ่เฮ้ย กูไปเบิ่งเนาะ ดู เอ้ยพี่น้องผักอยู่ซ่านนิว งามได้แม่นิวปุ อันนี้ก็จะแม่นผักแพรวแล้วก็อันนี้ก็จะแม่นผักขิงเขาสิเอาผักขิงไปกินกับตำมะฮุ่ง อืมอยู่หน้าเขาใบใหญ่กว่านี้ได้นี่ <laughs> อย่าพลาดเลยพี่น้องอย่าบอกให้นิวได้ยินนะนิวนิวน้อยใจได้นี่ อืม งามคือกัน มักขนาดแล้วมักอันผักขิงกับตำมะฮุ่งเนี่ยมันแซ่บมันเข้ากันพี่น้องเลยโคตรแซ่บเลย เขาขอตัวเก็บผักก่อนเด้อ เก็บผักแล้วก็ ไปตำมะฮุ่งอยู่เฮิรนหมู่ที่รถลมเนาะพี่น้อง เก็บเครื่องไว้เรียบร้อยมีปลาแดกกับน้ำตาลเนาะเพอเฮิรนหมู่มีปลาแดกกับน้ำตาลก็เอาไปเอามาขายไปกินส้มพอมีผักบงน้ำผักขิงน้ำนี่ นี่พี่น้องเอาเครื่องมาหลายๆเอามาสู่หมูป่วยกินนี่ ว่าตรงทางมะฮุ่งทางกระปุ้นนี่ไปขึ้นเถิงกันเลยให้ขึ้นเถิงกิน ว้าว
ท้องแต่ไก่แท้
เป็นไง มาให้กินกันเลยพี่น้องตำมะฮุ่งกันนะตอนนี้ นี่พี่น้องตอนนี้เราก็สิรอมะฮุงเนาะ รอมะฮุงสิตำแม่นบ่รอมะฮุงค่ะ
ซูคือบ่เอา ไอโฟนถ่าย
อ่ะเอารอขึ้นไปแนวนี้
บ่มี iPhone
กล้องมันยังแจ้ง
อันนี้ก็ได้
เอามา iPhone ตัวไหน
พอแล้ว
เอาซัก
ให้น้องนิวจักมะฮุงทายแล้วสิไปตำแจ่วเนาะ อันนี้จักมะฮุง ไปตำแจ่วกันเลยพี่น้อง เอามาตำมะฮุงกันเลยเนาะ มักเผ็ดบอหรือมัก ธรรมดาวะตำธรรมดาเอายันหมูเจ็บท้องตาย นี่ มีแต่มาเผ็ดห้าพี่น้องถ้าไม่มาเผ็ดดิบก็สิใส่มาเผ็ดดิบนำ บ่ได้เห็นกันแต่โดนแล้ว บ่ได้สู้เอาคลิปลง สาก็ได้แปลงจอโทรศัพท์มื้อนี้ และมันถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งซ่ายันคิดฮอดกัน เออก่อนถ่ายคลิปลงแล้วมันบ่โอเคย้อนกล้องโทรศัพท์อีเมมัน มันโม่เนาะแล้วเราเป็นได้เงินแล้วมาเป็นจอหน่วยนี้สาก็ได้เงิน นี่ใส่มาเพชรก้อนแล้วก็สิใส่ ผงผักเทม เทมแท้เลย สิตำใส่น้ำกันกับกระปุ้นเลยพี่น้อง นี่นี่มาเบิ่งนี่ นี่ แล้วก็สิใส่ผงชูรสผงชูรส อยู่ลาวกับอยู่ไทยคือกันได้เฮาสิใส่หลายกว่าคนไทยเนาะเพราะว่าเฮามักกิน แต่หมู่เฮาบ่มักกินแต่ก็บ่เป็นหยังใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ใช่ไปยังกันหรอ
แล้วก็ใส่น้ำตาลพี่น้อง อืมอันนี้เฮามาตำอยู่บ้านนาเดอร์พี่ นาเดอร์นนแต่วะ บ้านนนแต่เนาะหอดไก่นาเดอร์มาแหละอันนี้ ใส่น้ำตาล ใส่หลายในยันหมูเผ็ด กระตำมัน ตำยะเนี่ยมาเผ็ดห้ามพี่น้องเลย หอดแล้วคนสวยนี่ก็น้องน้ำตาลและก็น้องเปิ้ลเนาะพี่น้องพี่น้องอาจจะจื้อได้อยู่สองไอโทนเนาะอะไรกันเนาะ นี่พี่น้องเขาก็สิมาตำหุ่งกันเลยเนาะอันนี้เขาก็ตำแจ่วเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้มันเขาก็สิปาดมาเล่นมะนาวใส่ อืม โอ้ยบริพอกันหล่นเนาะพี่น้องเนาะ
อย่างมันกับข้อสู้อีกอะ
สักก็ได้โทรศัพท์ฝนกะ
มันอยากไปผลตาย
ทุ่มเงินอันเป็นจอโทรศัพท์ก็สิได้
คัน คันสู้กับบอได้อื่นอะไรก็สู้ก็เห็นน้อยอยู่
โทรศัพท์เพแล้วใช้โทรศัพท์อีเมลถ่ายตอนนั้นมันบ่โอเคแบบไหนพี่น้องเอ้ยมันบ่งามมันโม่เดี๋ยวพี่น้องบ่มักเบิ่งบ่คัก ก็เลยถ่ายเอาหน่วยนี้ซะสักกะสิมาถ่าย ปะติดตามหน่อยเด้อให้ครบพันคนไวๆ ครบพันคนไวๆสิไปแจก ขนม ให้เด็กน้อย อืม ใส่ปลาแดะพี่น้องเลย ว้าตัวพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่นี่ ใส่เยอะๆเลย ตำปนกันบอกกับข้าวปุ้นนะเฮ้ย
แล้วจะกูไปซื้อข้างนอกก่อนแบบ
คนก็ได้
ปนกันบ่ นี่เฮาสิตำมะฮุ่งกับอันข้าวปุ้นใส่น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ฟอร์ด
เอา สำลีไปใช้สูตร
เรนเจอร์
ชิม
ดุดันไม่เกรงใจใคร
อืม
ได้ไปเอาจ้ะ ก็ไปซื้อก็จะไปเอาเลย
นี่พี่น้อง ตำหุ่งก่อนบ่จังใส่ข้าวปุ้นเฮ้ยให้ข้าวปุ้นให้ตำหุ่งเข้ากันก่อนบ่ เดี๋ยวนี้บ่เขาพาเห็นนะ
โทรศัพท์ระเบิดแล้ว
บ่ ข้าวปุ้นบ่ใส่หลายก็ได้กินกับ
แม่เฉิงมองปะยักคือ
ใส่น้ำกันแล้วนะเนาะใส่หน่อยนึงเนาะ
มองกูเพถูกอ๋อ
ใส่หน่อยนึงเนาะนิว
โอ้อีนี่ป้านี่กับบุพ่อ
ใส่คำนี้เนาะ
เอาหลายโพดอ้าวบ่ใส่น้ำบ่มันฝืดได้มันบ่มีน้ำ
มันบ่ฟูด
บ่ใส่กระยาใส่พ่อบ่
อ๋อใส่หลายโพด
ได้
อย่าแหละ เออ ขึ้นนี่เลยนี่
เอาอีกเนาะ
โทรศัพท์มึงบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนโทรศัพท์
พอบ่ พอบ่
อืม
โอ้
ให้กูล้างมือก่อนเด้ออย่าหาเด้อ สีงามคัก เด็กยังทันได้กินข้าวซ้ำเนาะ
โทรศัพท์กูนี่ทำไรจะโป๊กปกตินะ
เรียกว่า
น้อยน้อยน้อย
อืมชิมมากันพี่น้องเอ้ย
ฮะ
เป็นอะไรชิมแบบ
เหรอ
ชิมแบบเขาชิมแซ่บ
มึงอยู่ใส่
บ่มี
ๆอืม
สลีมึงเมื่อเรือนยังอยู่บ่
อืม ครับ ไปตักใส่จานกันเลย
เออเออไปไป แบบ
นี่พี่น้องเฮาสิกินก้อนหมูเนาะ
อ่าคน คนเดียวกันติดตัวมาว่าเนี่ย
มีคนป่วยกันอยู่แถวนี้ เฮาสิชิมก่อน
จับ
อืม อืมแบบพี่น้อง มีผักบ้องกับผักขิงงามอยู่ที่เขาเก็บมา
ว่าแล้วคันปุ่นหน้าแบบนี้แล้ว
เดี๋ยวพอเด้อ
อืม
น่ากลัวมากเป็นตาญาตินะมึงมึง
ตัดเอา
มึง
ข้าวปุ้นก็มีข้าวปุ้นกัน
มึงไปกับใครอีนี่คืนนี้เหรอ โอ้ก็ไปกับไอ้โต้
อืม
เออแค่ว่าแขกมันมันรีบนะ รีบรีบวะ
อืม
ข้างใดสุด
มันขวา
กูก็ไม่ได้สังเกตไปสุด เราใส่ขายาวไปสิเห็น
อืม
มึงไม่ได้ยินผิดเปิดอีนุยเว้าอยู่แต่เก่าทรงโคตรตรงกูแต่เก่ากูเคยชื่อนะ
อืม
เอ็งไม่ได้ใส่ใจเลยค่ะ
ใส่เพิ่มเป็นรูปมันตีเลยใส่
ครับ
บอมันรูปแต่แถวอันถ้ามึงนี่มันไม่ได้รูป
อยู่เลยได้ดูให้รีบดู
พอแล้ว
มามากินก่อน
ใส่น้อยพวก
นี่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปเท่า
ไม่เลย
ไม่เด้
นี้เนาะคลิปหน้าจะเจอกันใหม่
ขึ้นนะ
บ๊ายบาย
ว้าไม่เนี่ย